อ่อนไหวหรอคะแม่แม่พี่พี่พ่อแก่จ๋าพี่โยนเหลือ7แดงสุดท้าย ขอให้พ่อแก่ดลจิตดลใจพี่พี่ FC ในไลฟ์ให้ตุ้งให้ที7ใบแดงนี่เถิดสาธุอมเพียง เพียง <laughs> หลบกันไม่ทันแล้วน่ะ เล่นของใส่แล้ว โดนแน่7แดงโดนแน่ โอมจงตุ้งโอมจงตุ้ง เหนื่อยอ่ะ ว้ายตุ้งจริงๆด้วยว้ายมาอีกแล้ว ว้ายมาอีกแล้ว โอ้ยสามว่ายเลยอ่ะโอ้ยพี่ขอบคุณนะคะ นั่นไงขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณนะคะหนูแคปชื่อก่อนทุกคนน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะคะ เหลืออีกสี่แดงว้ายป้าวันขอบคุณค่ะขอบคุณป้าวันนะคะ อ่ะว้ายมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่หญิงงงมาละเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เฮ้ย7แดงใช่ปะนี่อีก2 3 4 4แดงละ4ละ ฮะ เหลือกี่แดงอ่ะนี่อีก2แดงฮะ ครบแล้วเหรอจริงปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอ จริงปะเนี่ยโอ้ยดูแคปก่อนโอ้ย แป๊บนึงนะไลฟ์มาราธอนจริงๆช่วยเขาไงอยากให้เขา1 2 3 4 4และ4และ5และ6 6และ โอ้โห ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เมตตาพี่โยนมาเป็นพลังรักชุดโปรเจกต์ชุดวันเกิดให้พี่โยนกันนะคะ รอยใบแดงโอ้โหคนหัวลุกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ดีใจอ่ะเดี๋ยวเขาตื่นมาเขาดีใจแน่นอน ไม่เป็นไรพี่ถ้ามันไม่ครบแล้วหนูเติมเอง1แดง2แดงเดี๋ยวหญิงเติมเองจบขี้เกียจนับแล้วพี่หญิง ขอบคุณมากๆ ฮะค่า3แดงเหรอประมาณขาดอีก2ไหมเดี๋ยวหนูนับก่อนแป๊บนึง2 3 4 5 6ขาดแดงเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะแดงเดียวหนูเติมให้ ขอบคุณนะคะน่ารักพ่อแกขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ให้พี่โยนได้100แดงนะพ่อนะหนูเอาของขึ้นให้พ่อแล้วนะไปซื้อผลไม้ขึ้นให้พ่อแกขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเลยที่แบบเมตตาพี่โยนนะคะ เขาได้ใส่ชุดใหม่ๆเขาได้มีกำลังใจจะได้ไม่ต้องท้อแท้ พ่อแก่ได้พักแล้วพ่อบอก ขอบคุณนะคะ ใครที่ให้พี่โยนมาก็ขอให้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุขนะคะ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ อยากเห็นเขายิ้ม อยากเห็นเขาไม่ท้อเขาจะได้มีกำลังใจ เพราะว่าเหมือนหนูนะมีกำลังใจมีความสุขเพราะว่าพี่ FC น่ารักเวลาแบบชอบแบบเรียกว่าไงอะมาคอยให้กำลังใจกันตลอดทั้งหนูทั้งยิวอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาไม่ค่อยมีกำลังใจพี่โยนะกำลังใจเขาน้อยแบบ แล้วก็ขี้บ่นขี้น้อยใจนู่นนี่นั่นชอบท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอยากช่วยสงสารเขาหนูพูดตรงๆหนูสงสาร แล้วก็เลยอยากช่วยอยากเป็นส่วนหนึ่งช่วยให้ชุดพี่โยนเสร็จ แต่ว่าหนูก็แค่แบบว่าเปิดให้แค่นั้นเอง แค่ลงแรงแต่ทุกคน